มื้อนี้เราก็จะทำเมนูปลานึ่งแจ่วอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้ ปลากระพงค่ะ เรามีดอกแคมีผักสวนริมรั้วของเราค่ะ เราก็จะเตรียมทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำปลาของเรามานึ่งในซึ้งเลยค่ะ ใส่ ตะไคร้ใบมะกรูดลงในตัวปลาเลยค่ะ ปลานี่ก็จะหมักเกลือไว้แล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็จะใส่หัวไชเท้าลงไปเลยค่ะ ใส่แครอทลงไปด้วยนะคะ นี่ผัก สองชนิดนี้จะเป็นผักที่สุกยากหน่อยนึง เราก็จะนึ่งไปพร้อมปลาเลยค่ะระหว่างที่เรารอปลานึ่งสุกอยู่นี้เราก็มาทำน้ำจิ้มเลยค่ะ น้ำจิ้มแจ่วของเราก็มีหัวหอม มีกระเทียม มีพริกขี้หนู คั่วให้หอมเลยค่ะ เราก็จะคั่วให้พริกออกสุก หอมดีแล้วเราก็จะนำพอแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาดูปลาของเรา เราก็จะมาเพิ่มผักที่สุกง่าย ดอกแค แล้วก็ยอด คะน้าเม็กซิโกนะคะ หรือผักชายานั่นเอง ปิดฝาไว้อีกสักพักหนึ่งเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาเตรียมทำน้ำจิ้มเลยค่ะ พริกของเราคั่วได้ที่แล้ว เราก็มาเตรียมทำน้ำจิ้มกันเลย นำน้ำพริกมาโขลกเลยค่ะ เป็นเมนูที่ชอบทำทานกันที่บ้านค่ะ ทานดีมีประโยชน์ได้ทานผักทานปลา แล้วก็ไม่อ้วนด้วยเมนูนี้ ที่บ้านก็จะทำกันบ่อย เราจะโขลกพริกให้หยาบๆนะคะ ไม่ต้องละเอียดมาก พอพริกได้ที่แล้วเราค่อยมาปรุงค่ะเพื่อนๆ เป็นเมนูที่ บ้านทำทานประจำเลยค่ะเมนูนี้ วันนี้เราใช้ปลากระพงค่ะ ปลากระพงนึ่ง พริกของเราก็ได้ที่แล้วเราก็มาเตรียมปรุงเลยค่ะ การปรุงของเราก็แล้วแต่ชอบเลยค่ะ จะใส่น้ำปลาร้าก็ได้นะ แต่มื้อนี้ไม่ใส่ค่ะ จะใส่น้ำปลามะนาว แต่ถ้ามีมาน้ำปลาร้าแล้วก็มะกอกนาอีกหน่อยก็จะอร่อยนะคะ จะทำให้นัวเข้มข้นแล้วเดี๋ยวไปแบ่งปรุงข้างนอก ครกอีกรอบหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าลูกบางคนก็จะไม่ทานปลาร้าค่ะ ก็เลยจะต้องใส่แค่น้ำปลาก่อน ถ้าจะทานปลาร้าเดี๋ยวไปแบ่งข้างนอกอีก แบ่งปรุงอีกถ้วยหนึ่ง ใส่น้ำมะนาว ใส่น้ำปลาเรียบร้อยปรุงเข้าที่ ใส่ผงปรุงรสอีกสักนิดนึง ใส่นิดหน่อยค่ะ ถึงจะอร่อย เติมน้ำปลาอีกนิดนึง แค่นี้เราก็ปรุงได้ที่แล้วค่ะ เรียบร้อยตักใส่จานเลยค่ะ ในระหว่างที่เรารอปลาน้ำพริกก็ เสร็จเรียบร้อยพอดีค่ะ น้ำจิ้มของเราก็เสร็จเรียบร้อยพอดี ตักใส่ถ้วยเลยค่ะ ได้ถ้วยใหญ่เลย อร่อยน้ำพริกขี้กาหรือน้ำพริกแจ่ว ทางคนภาคอีสานเขาก็จะเรียกเป็นน้ำพริกแจ่วนะคะเนี่ย ปลาของเราก็เรียบร้อยพร้อมผักสุกพอดีเลยค่ะ เตรียมเสิร์ฟได้แล้วค่ะ เมนูนี้ก็อร่อยมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ชอบกดนี้กดใจกดไลค์ให้